เพื่อนิว นายอยากลองไหม
นี่ เริ่มตรงไหนดี
ผมจะทำดนตรีแล้วพี่เน้นที่การร้อง
ไม่มีทางอ่ะฉันเป็นนักกีตาร์
จังหวะพี่เพี้ยนเวลาเล่นร้องคนเดียว
ยังไง
จังหวะพี่เพี้ยน ฟังเมโทรโนมดู
ได้เชิญเลย
90
ช้าไป
110
140
เร็วไป tempo ไม่ถูก
ฉันบอกแล้วไง
จังหวะพี่เพี้ยน ลองฟังเอง ตาตาตา
มันช้าไป
เร็วเกินไป
ฉันเล่นเร็วได้ฉันก็เล่นช้าได้
มันเร็วไป
มื้อเที่ยงมาแล้ว เลือกเนื้อส่วนอกกับน่องไก่
ของฉัน
ของผม
ปล่อยนะ
มือผมอยู่ด้านล่าง
เอาไหมฉั
ผมมาถึงก่อน
นแก่กว่า
ผมอยากได้เนื้อ
ปล่อยนะ
เฮ้ยหยุดนะ
ผมจะเอา
สามัคคีกันหน่อยได้ไหม ให้เหมือนบอสแบงค์ที่แสนดีต่อกันดูซะ
เด็กนี่ไม่น่ารัก
เขาก็ไม่
เอามา
ก็ผมจะเอาผมไม่กินไก่ผมไม่อยากได้
เสี่ยวเหมยผมไม่กินไก่
ฉันไม่สนหรอก
ดูสิว่าจะกินยังไง
ฉันมาก่อน
ผมมาก่อน
ฉันก่อน
ผมก่อน
นายมีแก้วเหรอ
พี่ไม่มีกาแฟนี่ของผม
ถอยไปนะ
ผมมีแก้ว
สองคนพอที
ผมก่อน
เอามา
ขวางทางหยุดได้ เข้าคิว
ฉันก่อน
ผมเข้าคิวก่อน
ฉันมาก่อน นี่เริ่มใหม่ จังหวะเขาเพี้ยนเฮ้ย
พี่นั่นแหละจังหวะพี่ต่างหากเพี้ยน
ฉันผิดตรงไหน
ฟังด้วยใช้หูเป็นไหม
เสียงไม่ถูก N N ก็น่า stop ก็น่า stop แบบนี้
อย่าจับสิคอร์ด C อันที่ 3 นั่นน่ะ
หยุดเลยหยุดเลย
阳光已不止黑白，黑白。愿你说 I believe，有你在我爱我存在，前往余生的未来，你可以尽管期待。